คำเตือน คำเตือนเฮียไม่สนใจหรอกไป เล่น
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนะเอิร์ธจักรพงศ์ ผมมาในเกมเดิมนะ เกม Fortune Tiger ผมมาแก้แค้น แต่เก้าชั่วโมงก่อน สึกคัน ผมมาแก้แค้นนะทุกคนรอบที่แล้วมันกินผมไม่หมดเลยนะสองพัน ฮ่าฮ่าฮ่า หมดผมเลยเอามามาสองมันเป็นสองหมื่น เบ็ดตาละร้อยไปเลย สาม แปดสิบไปเลยห้าสิบแล้วกัน ไปเพิ่มเทอร์โบด้วย ใช่ไป นะทุกคนคอยดูมันนะ ไอเสือโหดตัวเนี้ยมันต้องทำกำไรให้ผมเยอะแน่เลยเฮ้ย คูณสิบว่ะ แล้วหลังแรกสามพันเหรอ สามพันสองเออ สำเร็จ เบ็ดตาแล้วเท่านี้เลยไหมทุกคน แบบสี่ตาหมดอะ เราเล่นเราเล่น ตาละห้าร้อยก็ได้สักสามสิบแล้วกัน หมื่นห้านะทุกคน เฮ้ย สามห้าสิบห้าเฮ้ยส้มมา เสือโหยมึงเรียบร้อยแน่บอกเลย เฮ้ยไม่ส้มไม่ได้หมดปะ เออ พันห้าคูณสิบได้เท่าไหร่คะนักเรียนหมื่นห้า บอกแล้วเสือโหยมึงเสร็จแน่ฮ่าฮ่า วันนี้เจอแล้วเจอของจริงไง เจอของจริงเข้าไปทีเดียวเองเห็นปะ เออ ดู มาอีกแล้วครับหมื่นหนึ่ง โอ้โหตอนพี่งัดไม้เด็ด จะบอกเลยสองหมื่นเนี่ยสองหมื่นสุดท้ายแล้ว มันก็หมด เอ้ยอย่างนี้เลย เราปรับเบ็ดแล้วเบ็ดละร้อยนะ วันนี้จะมาสองพันห้าเว้ย เบ็ดละร้อยนะบอกก่อน พูดจริงแล้วนี่ไม่ได้ขู่เด้อ จริง ผมไม่ได้ขู่เนี่ย ดูเบ็ดละร้อยเลย คิงมาช่วยหาก็ สุดแท้ตะเวนกำเนอร์ ไป เออ โอ้โห เอ้ยมัน เอ้ย เอาเรื่องนะทุกคน เสือมึง มึงต้องเต้นแล้วว่าเสือ มึงต้องแบบตื้อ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 แล้ว ดูดู ไอเสือโหย ทุกคน วันนี้ผมพอนะ บอกก่อน ได้ต้องควรเลิกนะเหมือนสี่หมื่นเมื่อกี้เออกำไรสองหมื่นเน้นๆมันเลิกเพราะอะไร เพราะว่าคลิปมันจะสั้นไปผมก็เลยต้องแบบ ยืดมาแล้วทุกคน ถ้ามันยาวสักนิดนึง เออ โอ้โห ดู ดูครับเฮ้ย ไม่แล้วว่ะหมื่นหนึ่งว่ะสองพัน ชิบหาย เออมาหกสิบ หกสิบไปอย่างนี้ ไป กระต่อ โอ้ย ไม่นะ แล้วคน เหลือสองไม้นะ อ่า เหลือหนึ่งไม้สุดท้าย อีกอีกไม้อ่ะ มา มาอีกอีกหน่อย เฮ้ยไว้นิดนึง นี่แกมาแค่นี้ดิ เออโอเคทุกคนผมว่าเราน่าจะพอกันแค่นี้นะ ด้วยป่าบอกพอแต่ยังไม่หยุดกด พักทำไมสองพันละ เออผมว่าเราน่าจะพอแค่นี้นะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนิ้วกิ้งน่ารักน่ารักอ่ะเออแล้วเรื่องบอลทามทุกคนก็อยู่ข้างล่าง ดูกัน ไปหากดกันนะ เออ และผมทำอะไรต่อไปคลิปต่อไปอ่ะผมจะทำอะไรก็ติดตามกันนะทุกคน หรือใครอยากให้ผมเล่นยังไง อะไรยังไงก็บอกมาจัดให้ ผมทำอ่ะอีกไม้แล้วกันผมทำให้ได้อยู่แล้วเออ ส่วนวันนี้ผมจักรพงศ์ก็ขอปัดอีกไม้อ้าว ชิบหายเออสองพันเฉยเลย อ่ะผมจักรพงศ์ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกัน บายทุกคน
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
南无哈来达那多来呀耶，南无阿利耶，婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶，摩诃萨埵婆耶，摩诃迦。